10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
อยู่ที่สวนปัญจะรีสอร์ทนะคะ เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์ ความรู้สึกประสบการณ์ในการวิ่งมินิมาราธอนที่หาดทรายแก้วชลบุรีนะคะ เมื่อเช้า ก็แนะนำนะคะ อันนี้นวลส่วนนี้เป็นวินค่ะ
ครับ
นวลเนี่ยจะวิ่งในรุ่นที่เป็นระยะทางเท่าไหร่นะคะ
5 กิโลค่ะ
5 กิโล แล้วส่วนของวินล่ะคะ
ประมาณ 10 กิโลครับ
เมื่อเช้าเรามีสมาชิกที่ออกไปวิ่งกัน
6 คนค่ะ
ร่วมทีม 6 คน
6 คน
ชาย 5 ผู้หญิง
เนาะ
1 ค่ะ
ก็อีก 5 คนเป็นชายหนุ่มทั้งหมดเลยเนาะ
<laughs>
แล้วเมื่อเช้าเราเริ่มเดินทางสตาร์ทจากที่สวนปัญจะตอนกี่โมงคะ
<laughs>
ตี 2ครับ
ตี 2 เราวิ่งจากที่นี่ตอนตี
ตี 2 <laughs> ตอนตี
2
ค่ะ
2
ไปถึงที่นู่น
ประมาณ
ประมาณน่าจะตี 4:30 อะไรอย่างเงี้ยครับ
ตี 4:30แล้วก็มีการลงทะเบียน
ตี 5 อะไร
ตี 5 ค่ะ
เป็นยังไงบ้างประสบการณ์เจอการลงทะเบียนครั้งแรก
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นมากเลย ครับ
ตื่นเต้นมาก
ค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยครับไม่เคยเจออะไรดีใจด้วยครับ
และดีใจด้วยค่ะที่ได้ไปทำกิจกรรมแบบนั้นค่ะ <chuckles> ชอบค่ะ
<laughs>
<chuckles>
อันนี้มันก็เป็นเหมือน เรามีโครงการ Smart Health ของสวนปัญจะรีสอร์ท
ค่ะ
แล้วก็ทางผู้บริหารก็เลยพาเราออกไปวิ่งข้างนอก
ค่ะ
เป็นเหมือนโครงการใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
<laughs>
ประสบการณ์พอเริ่มสตาร์ทปุ๊บของนวลเป็นยังไงบ้าง
เริ่มสตาร์ต ปุ๊บเหรอคะ เริ่มวิ่งเหรอคะ
ใช่ เริ่มวิ่งเลย
<chuckles>
เริ่มวิ่งเลย เริ่มวิ่งครั้งแรกพอได้ยินเสียงวิ่งเป็นยังไง
เริ่มเริ่ม เป็นเริ่ม นี่เหมือน
เออมัน
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็
<laughs> ไม่รู้จะไปยังไงไม่เคยไปเจอ
จะได้ไหม แล้วก็ตั้งใจว่าจะสู้ให้เต็มที่ค่ะ ชนะหรือไม่ชนะก็จะสู้ค่ะ
<laughs>
<chuckles>
ชนะหรือไม่ชนะ แรงบันดาลใจเวลาเราวิ่งเห็นเขาบอกว่าต้องมีขึ้นเนินลงเขาอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาก็ไม่ได้บอกก่อนเลยว่าขึ้นนี่แหละเราก็ไปแบบนี้แหละไปแบบ
ไป
<laughs> ไป
เรื่อยๆแล้วก็มีคนชี้ทางเราค่ะ
ไปเลย
มีไปซ้ายไปขวาค่ะ แล้วก็เราก็ไปเลยค่ะ ไปที่เขาตามเขาบอกค่ะ
การวิ่งระยะทางไกลๆเนี้ยมันต้องรู้สึกแบบล้าและมีแรงบันดาลใจหรือมีอะไรผลักดันให้เราไปถึงเส้นชัยไหม
<chuckles> มีค่ะ ตอนแรกก็คิดว่า ถ้าถนนธรรมดาแต่จริงๆขึ้นภูเขานี่ก็เหนื่อยมากเลยแล้วก็แต่ยังไงก็ต้องสู้ค่ะนักกีฬาก็ต้องสู้ค่ะ
<laughs>
<chuckles>
แล้วของวินล่ะ
แต่ก็เหมือนกันเลยครับสู้ต้องสู้เนี่ยแหละต้องสู้ให้ถึงที่เลยครับ
<chuckles>
แล้วพอรู้ไหมว่า
แต่ว่าลูกพี่ก็ ใจเราแล้วไงครับมั่นใจเราแล้วเราต้องทำให้ได้เลยครับครับ
ค่ะ
<chuckles>
หมายถึงว่าเขาส่งเราไปแล้ว
ครับ ไม่ได้ใช่เลย
ค่ะค่ะ
เราก็ต้องทำให้เต็ม
ครับส่งไปเลย
ให้เต็ม
ที่
ทำให้เต็มที่เลยครับ
ที่ค่ะค่ะ
ไม่ได้ที่หนึ่งได้
จะชนะหรือไม่ชนะนั่นเป็น
ก็ต้องให้
ก็ต้อง
อีกเรื่องหนึ่งเราก็
ถึงเลยค่ะ
ทำให้ถึงเลยครับ
ต้องสู้ให้ถึงที่สุดก่อน
ค่ะค่ะ
ครับ
<chuckles>
แล้วจากการไปครั้งเนี้ย กลับมาประสบการณ์ที่เราได้เราจะเอาไปใช้อะไรได้บ้าง
ก็
ประ
ไม่
ประสบการณ์เราได้ก็ถ้าเราฝึกซ้อมเรื่อยๆทั้งที่เรา มันถ้าเราซ้อมเรื่อยๆมันก็จะได้ อะไรอะชนะค่ะ
<laughs> ได้ชนะอย่างเดียวครับ
<chuckles> ถ้าเราไม่ฝึกซ้อมก็
<laughs>
เราไปไม่รอดหรอกค่ะต้องฝึกซ้อมไปเรื่อยๆค่ะ
จะหมายถึงว่าเหมือนทุกอย่างถ้าเรา
บาง
ค่ะ
ทำเป็นประจำหรือซ้อมเป็นประจำเราก็มีโอกาส
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ที่จะไปถึงตรงนั้น
ค่ะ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 
ใช่ไหม
อือฮึ
แล้วคิดไหมว่าเราจะต้องชนะ
ไม่คิดค่ะตอนแรกก็ไม่คิดเพราะว่าเห็นคนเยอะแบบนั้นก็เราคิดว่า
ก็มีคนมันเยอะเป็นพันคนหลายพันแบบนี้
มีคนเก่งกว่าเราเยอะ
<chuckles> เยอะ
แต่เราก็แค่ทำให้เต็มที่ค่ะแล้วก็ไปถึงก็เราชนะก็เราก็ดีใจได้อันดับสองเรา
<chuckles>
ตื่นเต้นไหมตอนที่
ก็ดีใจ
ก็
เขาประกาศบอกว่าเราได้ของนวลเป็นอันดับสองเนาะ
หนู หนู ค่ะหนูก็ไม่รู้เรื่องว่าเป็นอะไรไงเขาเอามาใส่หนูก็ใส่ก็เฉยเลยนั่งเฉยเลย
ใช่ครับ ก็ <chuckles> ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นอะไรไม่รู้เลยครับมาใส่
<chuckles> ไม่รู้เลย
แล้วของวินล่ะของวินได้เป็นอันดับที่
ก็ อันดับ
เจ็ด
7 แต่
7ครับ
ค่ะ
ว่าของวินจะเป็นรุ่น
ลน10
10
10
กิโลครับ
กิโล
กิโลของนวลจะเป็นรุ่น
ครับ
5
5
5 กิโล
โล
กิโล
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกเนาะ
อะไร
ค่ะ
แล้วมันจะมีประสบการณ์ครั้งต่อๆไป แล้วเราคาดหวังกับประสบการณ์ครั้งต่อๆไปไหมอะอย่างของนวลแน่นอนเดี๋ยวผู้บริหารที่เนี่ย
อะไร
พาไปแน่ๆ เรา
<chuckles>
ผู้บริหารมองไว้แล้วล่ะว่าจะต้องเป็นยังไงแล้ว
เรา
จากจุดเริ่มต้นที่2ที่3ที่4นวลคิดว่ามันจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆไหม
ถ้าเราฝึกซ้อมเรื่อยๆมันก็จะน่า จะได้นะคะ
ข้างหน้าจะเอาอีกไหมถ้วย
<laughs>
<laughs> อยากได้อยู่ค่ะอยาก
แต่อยากได้
แล้ว
ได้
อยู่แต
ของวินล่ะครั้งหน้าจะเอาอีกไหมถ้วย
่ อยากได้ครับแต่ว่าก็คนก็มันเยอะเลยได้ไหมเราก็แต่เราก็ต้องสู้แล้วครับ
อยาก
<laughs> แพ้ชนะก็ต้องสู้อยู่แล้วครับ
ก็ ดี
ค่ะ
โอเค
<chuckles>
เรา
ค่ะ
มีอะไรที่จะ เชิญชวนเพื่อนที่อยู่ในสวนปัญจะไหมว่า ออกมาวิ่งกันอะไรเงี้ยมีอะไรชวนกันบ้างไหม
ไม่เคยไม่
ปกติเขาก็วิ่งกันอยู่แล้วไหม
แล้วแต่ข่าวชาบอกก็เกิดครับครับ
ค่ะถ้าแต่เขาให้เพื่อนๆถ้าเวลาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราใจเราอยากทำ
อืม
ก็เราก็ต้องทำเต็มที่แล้วก็เราก็ต้องฝึกซ้อมไปเรื่อยๆมีเวลาไม่มีเวลาก็อยู่ที่เรานั่นแหละถ้าเราฝึกบอกว่าวันนี้เราจะฝึกซ้อมเราก็ต้องฝึกซ้อมวันนี้เรางานเยอะเราไม่ต้องฝึกซ้อมก็ได้เราก็
ไม่ได้ ครับ
เอาแค่ที่เวลาเราว่างเราพอที่จะทำได้
ไม่ได้ซ้อมทุกวันหรอก
ถ้าเราฝึกซ้อมเรื่อยๆมันก็ได้ค่ะ
นี่ก็โครงการ Smart Health การวิ่งการออกกำลังกาย มันดีกับเรายังไงเฮียนวล
ดีค่ะ
มันช่วยให้ร่างกายเราก็แข็งแรงขึ้นครับ
แข็งแรงค่ะ
แข็งแรง
ใช่ครับแข็งแรง
ค่ะ แล้วก็เราก็ไม่ค่อย เราก็มีเหมือนมีร่างกายดีเราก็ไม่มีโรคอะไรไงเราก็ทำให้เราทำงานได้ตลอดค่ะเราไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรเลยค่ะ
ไม่เหนื่อย
ไม่
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
เหนื่อยค่ะ
ครับได้ครับ
ง่ายไม่หอบไม่ทำงานก็ได้ปกติ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ได้ปกติครับ
สบาย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วโครงการเนี้ยมันน่ามีต่อไปเรื่อยๆไหม เรามองสองคนพี่ต้องถามเราสองคนว่ารู้สึกว่ามันจะต้องมีไปทุกปีเรื่อยๆเรื่อยๆหรือเปล่า
<laughs> ก็น่าจะ
เพราะว่ามันทำให้เรา
<laughs>
ทำงานได้ดีขึ้น
ค่ะ
อ่า
<laughs>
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 มีน่าจะมีเรื่อยๆ
เอาตามความรู้สึกของเราจริงๆเรารู้สึก
ก็ดีแล้วครับ
ชอบ การวิ่งอยู่ด้วยหรือเปล่า
ชอบการวิ่งครับชอบ
หนูชอบการวิ่งค่ะเพราะว่าการวิ่งทำให้เราเมื่อก่อนเราเคยอ้วน
ชอบครับ
อืมนวลเคยอ้วนด้วยเหรอ
แต่ตอนนี้เรา ใช่ค่ะ
จะ
ใช่เหรอ
และ ใช่ค่ะ
อ้วนน่าจะ <chuckles>
และตอนนี้เราผอมลงเราก็ชอบเลยค่ะเพราะว่าวิ่งก็มันได้ผลแน่ๆตอนแรกเราก็ไม่เชื่อหรอกค่ะว่าออกกำลังกายมันดียังไงแต่ตอนเวลาเราลงมือทำเราก็ได้ผลทีนี้เราก็จะตั้งใจเลยค่ะเราชอบเลยค่ะ
<laughs>
ค่ะ
แต่ผมนี่ไม่อ้วนเลยก็ชอบอยู่เลย <chuckles> ชอบ
ผมนี่ไม่อ้วนเลยแต่
<laughs>
แต่ครับแต่ชอบอยู่
ชอบ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จากการสัมภาษณ์พนักงานสวนปัญจะรีสอร์ทนะคะที่เข้าร่วมการวิ่งมินิมาราธอนที่หาดทรายแก้วนะคะก็มีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆจากน้องนะคะ เขามองว่าความพยายามการทำอะไรก็ช่างที่สม่ำเสมอ จะนำพาไปสู่ความสำเร็จของเขาได้นะคะ ก็พี่ ก็ขอบคุณ นวลแล้วก็หม่องวินนะคะ
ครับครับ
ที่ให้การสัมภาษณ์ในครั้งนี้ เดี๋ยวเทปหน้ารอบหน้าเรามาเจอกันสัมภาษณ์พนักงานสวนปัญจะรีสอร์ท ท่านอื่นนะคะ มีหลาย ๆ ท่านที่เรายังไม่รู้ว่าเขา ทำกิจกรรมร่วม ดำเนินงานอะไรกับสวนปัญจะรีสอร์ทเราจะแนะนำเป็นท่านๆไปค่ะ เดี๋ยวพบกันในรอบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ